สวนดอกไม้ ดอกเบญจมาศ ดอกกล้วยไม้ ดอกโป๊ยเซียน ดอกแก้ว ดอกมะลิ ดอกทานตะวัน ดอกอัญชัน ดอกบัว ดอกเฟื่องฟ้า ดอกรัก ดอกลีลาวดี ดอกกุหลาบ ดอกดาวเรือง ดอกทิวลิป ดอกลิลลี่ ดอกจำปี ดอกจำปา ดอกหงอนไก่ ดอกบานชื่น ดอกชวนชม ดอกรักเร่ ดอกพลับพลึง ดอกทองกวาว ดอกแค ดอกบานบุรี ดอกหน้าวัว ดอกคุณนายตื่นสาย ดอกรำเพย ดอกชบา ดอกปีบ ดอกพวงแสด ดอกเข็ม ดอกบานเย็น ดอกกระเจียว ดอกพุดตาล ดอกพุด ดอกบัวตอง ดอกแพงพวย ดอกพวงชมพู ดอกหางนกยูง ดอกพวงคราม ดอกซ่อนกลิ่น สวนดอกไม้